สวัสดีครับพี่ทุกท่านสวัสดีนะครับวันนี้พามาชมรุ่นชนะจนเล็กปี56นะครับผม เหรียญใหญ่ไปหลายหมื่นแล้วนะครับนี่พี่เหรียญเล็กนะครับยังเก็บได้นะครับราคาไม่แรงนะพี่อันนี้บล็อกไก่คู่ครับ บล็อกไก่คู่ครับผม ผิวไฟทุ่มๆอยู่นะพี่ดูนะครับ
ไปช่วยพี่โจก่อนไหมพี่โจจะตายหาแล้วนะเตียงอ่ะ
หลังลุงๆเลยนะพี่ พามาชมความคมชัดกันนะครับผม นี่นะครับพี่ เล็บมือนะครับติดครบหมดนะครับพี่ ถ้าเก๊จะไม่ติดครบแบบนี้นะครับ เก๊จะไม่ค่อยเหมือนนะครับพี่ถ้าเกิดคนดูเป็นนะครับบล็อกไก่คู่นะพี่ ดูนะครับ ดูด้านหลังครับพี่ นี่นะครับจุดจ่ายตังอยู่ที่หูเหรียญนะครับ จะเป็นรอยตะไบแบบนี้นะครับพี่เป็นรอยเงี้ยครับ